สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องข่าวรอบโลก วันนี้บอกเลยว่าอเมริกากำลังเดือดที่สุดในรอบหลายปีครับ ตอนนี้ทั้งนิวยอร์ก วอชิงตัน แอล เอ เต็มไปด้วยม็อบ No Kings ผู้คนออกมาชูป้ายต่อต้าน Trump หลังจากที่เขาประกาศนโยบายใหม่ ที่หลายฝ่ายมองว่าเหมือนกำลังจะตั้งตัวเองเป็นกษัตริย์ คือถ้าพูดกันตรงๆนะครับ มันเริ่มจากแค่คำพูดของ Trump ที่ว่าประเทศนี้ต้องการผู้นำที่แข็งแกร่ง ไม่ใช่รัฐบาลที่แบ่งอำนาจ ฟังดูอาจเฉยๆ แต่ในทางการเมืองอเมริกามันแรงมาก เพราะประชาธิปไตยของเขาตั้งอยู่บนระบบถ่วงดุล ไม่มีใครใหญ่สุด แต่ Trump กลับพูดในเชิงว่าศาลและสภาไม่ควรขัดกับผู้นำที่ประชาชนเลือก แล้วหลังจากนั้นไม่กี่วันครับ Trump เซ็นคำสั่งพิเศษหลายฉบับรวด ทั้งแต่งตั้งทีมที่ปรึกษาโดยไม่ผ่านสภา ยกเลิกกฎบางอย่างที่เคยจำกัดอำนาจประธานาธิบดี และพูดถึงแนวคิด one voice one leader เสียงเดียว ผู้นำเดียว เท่านั้นแหละ ประชาชนเดือดเลยครับ กลุ่มนักศึกษาในมหาวิทยาลัยกว่า สองร้อย แห่งทั่วประเทศ เริ่มออกมาเดินขบวน ใช้ hashtag No Kings หมายถึงอเมริกาไม่มีราชา ข้อความมันแรงมากนะครับ เพราะนี่คือการประชดตรงๆว่า Trump กำลังทำตัวเหมือนกษัตริย์ ไม่ใช่ประธานาธิบดี ตอนนี้บรรยากาศในหลายเมืองเรียกว่าแทบระเบิดได้ มีการปะทะกับตำรวจในวอชิงตันดีซี มีการใช้แก๊สน้ำตา บางส่วนถึงขั้นบุกเข้าใกล้ทำเนียบขาว แล้วในโซเชียลตอนนี้มีทั้งฝ่ายที่ออกมาปกป้อง Trump กับฝ่ายที่บอกว่านี่คือสัญญาณล่มสลายของประชาธิปไตย บอกเลยครับว่า เหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่เรื่องประท้วงทั่วไป แต่มันสะท้อนถึงจุดเปลี่ยนของอเมริกา ประเทศที่เคยเป็นต้นแบบเสรีภาพของโลก กลับกำลังแตกแยกในระดับที่คนอเมริกันเองก็เริ่มกลัวว่า นี่เรากำลังจะเข้าสู่ยุค Trump แบบเผด็จการหรือเปล่า
คำว่า no kings ที่เราเห็นกันเต็ม Twitter หรือ TikTok ตอนนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่สโลแกนเท่ๆ ของผู้ชุมนุมครับ แต่มันเป็นคำประกาศจุดยืนทางการเมืองแบบชัดมาก คืออเมริกาไม่ต้องการผู้นำที่ใช้อำนาจเบ็ดเสร็จแบบกษัตริย์ หมายความว่าง่ายๆ คือไม่ต้องการให้ Trump รวบอำนาจ ไม่ต้องการผู้นำแบบเผด็จการ จริงๆ แล้วคำนี้ถูกใช้โดยกลุ่มนักเคลื่อนไหว และนักกฎหมายประชาธิปไตยในสหรัฐ ตั้งแต่ยุคก่อน แต่ตอนนี้มันกลับมาดัง เพราะเขามองว่าสิ่งที่ Trump ทำช่วงนี้มันเริ่มเกินเส้นแดงแล้ว ตามรายงานของ Common Dreams ชัดเจนเลยครับว่ากลุ่มผู้ชุมนุมในกระแสนี้ เชื่อว่า Trump กำลังจะเปลี่ยนระบบการเมืองของสหรัฐ ให้ผู้นำใหญ่กว่ากฎหมาย ซึ่งเป็นสิ่งที่คนอเมริกาส่วนใหญ่รับไม่ได้ ทีนี้คำถามคือ ใครอยู่เบื้องหลังการประท้วงครั้งนี้
ไม่ใช่ม็อบธรรมดาเลยครับ เพราะมีองค์กรภาคประชาชนใหญ่ ๆ อยู่เบื้องหลังด้วยทั้ง A C L U American Civil Liberties Union กลุ่มสิทธิมนุษยชนที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐ Indivisible เครือข่ายเคลื่อนไหวต้านอำนาจนิยม Service Employees International Union S E E I N กลุ่มแรงงานกว่า สอง ล้านคน ข้อมูลจาก The Washington Post บอกเลยว่านี่ไม่ใช่ม็อบสุ่มสี่สุ่มห้า แต่เป็นขบวนการประชาธิปไตยระดับประเทศ แล้วเขาเรียกร้องอะไร เขาไม่ได้แค่มาไล่ Trump อย่างเดียว แต่มีข้อเรียกร้องหลักๆ สี่ อย่าง หนึ่ง. คัดค้านการใช้อำนาจรัฐบาลกลางควบคุมม็อบและเมืองต่างๆ เพราะตำรวจสหรัฐใช้กำลังสลายการชุมนุมหนักมากช่วงหลัง สอง. คัดค้านนโยบายตรวจคนเข้าเมืองโหดๆ เช่นการส่งกลับผู้อพยพจำนวนมาก สาม. ปกป้องเสรีภาพสื่อ เสรีภาพการพูด ที่ตอนนี้ถูกกดดันจากรัฐบาลเยอะขึ้น สี่. หยุดการขยายอำนาจของประธานาธิบดีเกินขอบเขตกฎหมาย พูดง่ายๆนะครับ คนอเมริกาไม่ได้แค่ไม่ชอบ Trump แต่เขากลัวระบบการเมืองอเมริกาจะไม่ใช่ประชาธิปไตยอีกต่อไป คำว่า No Kings มันคือสัญลักษณ์ว่าอเมริกาต้องมีผู้นำที่อยู่ใต้กฎหมาย ไม่ใช่อยู่เหนือกฎหมายครับ
หลายคนอาจคิดว่าการประท้วงครั้งนี้เป็นเรื่องแค่ในไม่กี่เมืองใหญ่ แต่จริงๆ แล้วขอบอกเลยว่านี่คือการประท้วงที่ใหญ่ที่สุดในรอบหลายปีของสหรัฐ อ้างอิงจาก The Guardian รายงานว่า ตอนนี้มีการชุมนุมมากกว่า สองพันห้าร้อย ถึง สองพันเจ็ดร้อย จุด ในทุก ห้าสิบ รัฐทั่วประเทศ นี่คือระดับทั้งประเทศลุกขึ้นมาแล้วนะครับ ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ ลองดูเมืองหลักๆ ที่เข้าร่วมกัน วอชิงตันดีซี คนเป็นหมื่นล้อมรอบทำเนียบขาว เรียกร้องให้หยุดนโยบายรวมอำนาจ นิวยอร์กซิตี้ปิดถนนกลางแมนฮัตตัน ผู้ชุมนุมเดินขบวนจากไทม์สแควร์ไปยังศาลกลาง ชิคาโก ขบวนใหญ่หน้าศาลกลางเมือง พร้อมปราศรัยจากนักวิชาการและผู้นำแรงงาน The Washington Post ยืนยันว่า นี่คือการเคลื่อนไหวเชิงโครงสร้าง ที่มีทั้งนักศึกษา คนทำงาน แรงงาน กลุ่ม เอ็น จี โอ ไปจนถึงครอบครัวทั่วไปเข้าร่วม ที่น่าสนใจคือม็อบนี้เขามีสัญลักษณ์ร่วมด้วยนะครับ คือเสื้อสีเหลือง ตามข้อมูลจาก League of Conservative Voters บอกว่า สีเหลืองถูกเลือกเพราะเป็นสัญลักษณ์ของความหวังและการเตือนอภัยประชาธิปไตย คือส่งสารชัดๆว่า พวกเรายังสู้ แต่เราเตือนรัฐบาลอย่าล้ำเส้น บางพื้นที่คนไม่มีเสื้อเหลือง ก็ใช้ริบบิ้นเหลืองหรือผ้าโพกหัวแทนได้ทำให้กระแสนี้มันลามเร็วมาก เพราะใครก็เข้าร่วมแสดงจุดยืนได้ทันที นี่ไม่ใช่การประท้วงแบบอารมณ์นำอย่างเดียว แต่เป็นขบวนการที่จัดตั้งจริง วางแผนจริง เตรียมยาวจริง และเป้าหมายของเขาคือ กดดัน Trump ทางการเมืองและความชอบธรรม มากกว่าปะทะทางกายภาพ
ทีนี้หลายคนคงสงสัยว่า แล้วรัฐบาลสหรัฐเขารับมือกับสถานการณ์นี้ยังไง เพราะไม่ใช่ม็อบเล็ก ๆ แล้วนะครับ นี่คือระดับการเคลื่อนไหวทั่วประเทศกว่า สองพันห้าร้อย จุด จากรายงานของออมนี่ระบุว่า ผู้ว่าการรัฐหลายรัฐ โดยเฉพาะรัฐที่พรรคริพับลิกันคุมอยู่ เริ่มออกมาตรการเข้ม เตรียมรับมือความไม่สงบ บางรัฐถึงขั้นสั่งเตรียมกำลัง National Guard เอาไว้ standby ยกตัวอย่างเช่นรัฐเท็กซัส ฟลอริดา และโอไฮโอ ผู้ว่าประกาศชัดว่าจะไม่ปล่อยให้เกิดความวุ่นวายบนท้องถนน ในขณะที่ฝั่งริพับลิกันบางคนรวมถึงนักการเมืองระดับชาติ ออกมาพูดแรงมาก เรียกผู้ประท้วงว่าเป็นพวกเกลียดอเมริกาหรือ anti American บางคนถึงกลับโยงไปว่าม็อบนี้มีพวกซ้ายจัดหรือกลุ่มหัวรุนแรงแอนติฟาแทรกแซงอยู่เบื้องหลัง ข้อมูลนี้มีรายงานใน The Washington Post ด้วย แต่ฝั่งผู้จัดการชุมนุมไม่ยอมให้ถูกตราหน้าง่ายๆนะครับ เขาออกมาตอบโต้เลยว่า นี่คือการปกป้องประชาธิปไตยไม่ใช่ต่อต้านประเทศ และเขายืนยันว่าขบวนการนี้เดินแบบสันติวิธีร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรง ไม่ต้องการปะทะตำรวจ ถึงขนาดว่าตามรายงานของ Time เขาบอกว่าผู้จัดบางพื้นที่มีการอบรม de-escalation หรือการลดความรุนแรงในพื้นที่ชุมนุม คือถ้ามีใครจะก่อเรื่องหรือมีคนพยายามปะทะ จะมีทีมอาสาเข้าไปช่วยแยกทันที เพื่อให้การประท้วงเป็นไปอย่างสงบที่สุด ตรงนี้สำคัญนะครับ เพราะมันสะท้อนว่า นี่ไม่ใช่ม็อบล้มรัฐบาลแบบอนาธิปไตย แต่เป็นการประท้วงที่มีทิศทาง มีเป้าหมายทางการเมือง และต้องการความชอบธรรมทางสังคม เพราะเป้าหมายไม่ใช่ชนะด้วยกำลัง แต่ชนะด้วยการสร้างแรงกดดันสาธารณะ
โอเค ทีนี้มาดูภาพสถานการณ์จริงในภาคสนามกันบ้างครับว่า ไม่ได้มีแค่คำว่าประท้วงแล้วเดินชูป้ายแบบสวยๆ เท่านั้น แต่มันมีความตึงเครียดอยู่จริงในหลายพื้นที่ เริ่มจากบางเมืองที่เป็นจุดเสี่ยง หรือที่เรียกว่า hotspot อย่าง Salt Lake City เมืองนี้จริง ๆ แล้วเคยมีเหตุความรุนแรงจากการประท้วงในอดีตมาแล้ว มีคนถูกยิงเสียชีวิตมาแล้วก่อนหน้านี้ เพราะฉะนั้นพอตอนนี้เกิดการเคลื่อนไหวใหญ่ขึ้นอีกครั้งตำรวจก็เตรียมกำลังเข้มกว่าเมืองอื่นแบบเห็นได้ชัด เพราะเขามองว่านี่คือพื้นที่เสี่ยงที่สถานการณ์อาจปะทุขึ้นได้ทันที ขยับไปดูภาพรวมของวันนี้ ตอนนี้มีคนจำนวนมากลงถนนพร้อมกันจริง ๆ และไม่ได้เฉพาะเมืองใหญ่อย่างวอชิงตันดีซี นิวยอร์ก หรือชิคาโกเท่านั้น แต่มันกระจายไปเป็นวงกว้าง บางพื้นที่มีการถ่ายทอดสดผ่านโซเชียลแทบทั้งวัน ไลฟ์กันทุกแพลตฟอร์ม ตั้งแต่ TikTok YouTube ไปจนถึง Facebook Live เรียกว่าใครมีมือถือคือเป็นสื่อได้ทันที แต่ที่หลายคนจับตาคือความเสี่ยงในการปะทะ ซึ่งความเสี่ยงที่พูดถึงนี่ไม่ใช่เฉพาะระหว่างผู้ชุมนุมกับตำรวจเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการปะทะระหว่างผู้ชุมนุมด้วยกันเอง ต่างฝ่ายต่างมีจุดยืนทางการเมืองชัดมาก ฝ่ายหนึ่งต้าน Trump เต็มตัว แต่อีกฝ่ายกลับมองว่า พวกต่อต้านเนี่ยคือทำลายประชาธิปไตยเหมือนกัน พูดกันง่าย ๆ ว่าอเมริกาตอนนี้แบ่งเป็นสองเส้นขนานเจ็บลึก ฝั่งใครฝั่งมันไม่มีใครยอมใคร บางจุดเริ่มเห็นเสียงตะโกนด่ากัน ปาขวดน้ำ ป้ายปะทะกัน แม้ผู้จัดจะย้ำตลอดว่าเดินแบบสันติ ชูป้ายแสดงจุดยืนไม่ใช้ความรุนแรง แต่กับสถานการณ์จริงบนถนน เมื่ออารมณ์ขึ้นความปลอดภัยก็เริ่มน่าเป็นห่วง พูดกันตรงๆนะฮะ นี่ไม่ใช่การประท้วงธรรมดา แต่มันกำลังสะท้อนแรงเสียดทานในสังคมอเมริกันที่เหมือนเดินเข้าใกล้คำว่าความขัดแย้งในประเทศ ทีละก้าวช้าๆ แต่ชัดขึ้นเรื่อยๆ
ทีนี้มาดูว่าแล้วคนที่ออกมาเดินบนถนนทั่วอเมริกาวันนี้ เขาออกมาเรียกร้องอะไรกันแน่ เพราะหลายคนอาจสงสัยว่า เอ๊ะ นี่มันม็อบอะไร ประท้วงเรื่องปากท้อง ค่าครองชีพ หรือสงคราม ไม่ใช่เลยครับ ประเด็นของการประท้วงครั้งนี้มันใหญ่กว่านั้น และแตะถึงโครงสร้างอำนาจของสหรัฐโดยตรง หนึ่ง เขาต้องการหยุดการใช้อำนาจเกินขอบเขตของฝ่ายบริหาร หรือพูดง่ายๆ คือ ต่อต้านการที่ Trump พยายามรวบอำนาจมากเกินไป ผู้ประท้วงจำนวนมากกังวลว่า Trump กำลังลากอเมริกาไปสู่ระบอบที่ผู้นำมีอำนาจล้นมือ คล้ายกับผู้นำเผด็จการบางประเทศที่เราคุ้นชื่อในข่าวโลก สอง เขาต้องการปกป้องเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชน ไม่ว่าจะเป็นเสรีภาพเมีย เสรีภาพในการประท้วง และสิทธิพลเมือง ประเด็นนี้สำคัญมากเพราะว่าพวกเขามองว่า ถ้าปล่อยให้รัฐบาลเริ่มควบคุมสื่อ ปิดปากคนเห็นต่าง จำกัดการชุมนุม นั่นคือทางลัดสู่การปกครองแบบกดขี่ทันที สาม มีอีกข้อเรียกร้องที่ชัดมากคือ คัดค้านการส่งกำลังทหารหรือเจ้าหน้าที่รัฐบาลกลางเข้าควบคุมเมืองต่างๆ โดยไม่มีเหตุอันควร เพราะถ้าเริ่มใช้กำลังทหารจัดการกับประชาชนแล้ว มันก็ชัดเลยว่าประเทศกำลังเดินผิดทิศ เอ บี ซี News รายงานตรงกันว่า นี่คือหนึ่งในเส้นแดงที่ผู้ชุมนุมยอมไม่ได้ พูดให้สั้นและตรงที่สุด นี่คือการประท้วงเชิงสัญลักษณ์เพื่อย้ำว่า อเมริกาไม่ใช่ราชอาณาจักร No Kings No Dictators สหรัฐก่อตั้งมาด้วยหลักการต่อต้านการรวมศูนย์การอำนาจ และวันนี้ผู้ประท้วงกำลังบอกรัฐบาลดัง ๆ ว่า อย่าคิดตั้งตัวเหนือประชาชน
หลายคนคงสงสัยว่าทำไมการประท้วงครั้งนี้ถึงโตไวและแรงแบบผิดปกติในเวลาแค่ไม่กี่วัน อันดับแรกต้องยอมรับว่ายุคนี้เข้าถึงข้อมูลข่าวสารง่ายขึ้นมาก ทุกคนมีมือถือ มีโซเชียลมีเดีย ข่าว ไลฟ์สตรีม โพสต์ แชร์ ทุกอย่างกระจายเร็วแบบเรียลไทม์ และพอมี แฮชแท็ก No Kings กระจายทั่ว Twitter TikTok X Instagram การรวมตัวเลยง่ายขึ้นหลายเท่า
อีกข้อสำคัญคือ บริบทของ Trump ในช่วงนี้ หลายคนมองว่าการบริหารของเขาเสี่ยงต่อประชาธิปไตย ทั้งการใช้อำนาจฝ่ายบริหารเกินขอบเขต การคุมสื่อ และนโยบายต่างๆ ที่สร้างแรงกดดันให้ประชาชน พอประชาชนเริ่มตระหนัก ปฏิกิริยาก็เกิดเร็ว และสุดท้ายคือ ความเป็นประเทศคู่ขนาน รัฐฝั่งสนับสนุน Trump กับรัฐตรงข้าม มีมุมมองแตกต่างชัดเจน ทำให้ปรากฏการณ์นี้ไม่ได้เกิดเฉพาะเมืองใหญ่ แต่เกิดทั่วประเทศจริง ๆ อีกจุดที่น่าสนใจคือ การที่เมืองเล็กและชุมชนต่างจังหวัดเข้าร่วม ไม่ใช่แค่นิวยอร์กซิตี้หรือวอชิงตันดีซีแต่รวมถึงเมืองเล็กๆ ทั่วอเมริกา รายงานจากวิกิพีเดีย และสื่ออื่นๆ ระบุชัดว่า ผู้ชุมนุมมาจากหลายภูมิหลัง สิ่งนี้สะท้อนว่า ความไม่พอใจไม่ได้จำกัดเฉพาะในเมืองใหญ่ แต่รวมถึงแรงงาน กลุ่มชายขอบ และคนทั่วไป พลังประชาชนเลยไม่ใช่คนกลุ่มเดียว แต่เป็นกระแสสังคมระดับชาติ จากมุมมองนักวิจารณ์ ถ้าประธานาธิบดีใช้อำนาจ Executive มากเกินไป อาจกัดกร่อน ระบบถ่วงดุลของอเมริกาได้จริง ผู้ประท้วงมองว่า Trump เริ่มมีพฤติกรรมแบบกษัตริย์ หรือผู้ทรงอำนาจจึงเกิดสโลแกน hashtag No Kings แต่ฝั่งสนับสนุน Trump มองว่านี่คือการโจมตีประธานาธิบดีโดยไม่มีเหตุผล ทั้งสองฝั่งต่างมุมมองสุดโต่ง สิ่งที่ชัดเจนคือการเรียกร้องเยอะขนาดนี้บอกอะไรเรา ความไม่พอใจสะสมของประชาชน และอาจมีผลต่อการเลือกตั้งครั้งหน้า หรือการกำหนดนโยบายของรัฐบาลสำหรับ Trump แม้เขาจะบอกว่าคนไม่เยอะ แต่ความจริงคือ หลายล้านคนทั่วประเทศออกมาเดินขบวน แสดงว่าเสียงค้านมีขนาดใหญ่ และไม่ควรมองข้าม ต่อพรรครีพับลิกัน การประท้วงครั้งนี้ อาจกระทบภาพลักษณ์พรรคและส่งผลถึงรัฐทุกสี ไม่ใช่แค่รัฐสีแดงหรือสีน้ำเงิน ต่อระบบการเมือง การประท้วงแบบนี้อาจเร่งให้เกิดการถกเถียงเรื่องอำนาจประธานาธิบดี หรือแม้แต่ ปรับเปลี่ยนนโยบายสำคัญ และต้องระวังว่าถ้าการประท้วงกลายเป็นความรุนแรง หรือถูกใช้เป็นข้ออ้างให้รัฐบาลกลางใช้กำลังมากขึ้น สิ่งนี้อาจทำให้การแบ่งขั้วในสังคมรุนแรงขึ้นกว่าเดิม และอเมริกาจะเข้าสู่ความตึงเครียดระดับประเทศที่ยากจะควบคุม
สรุปใจความแบบตรงๆให้เห็นภาพรวมครับ วันเดียวมีการชุมนุมมากกว่า สองพันห้าร้อย จุดทั่วสหรัฐ ผู้จัดและผู้ประท้วงคาดว่ามีผู้เข้าร่วมหลายล้านคน ประเด็นใหญ่ ชัดเจนครับ Trump กับอำนาจประธานาธิบดีและระบบประชาธิปไตยของสหรัฐกำลังถูกจับตามอง พูดง่ายๆ คือประเทศทั้งประเทศอยู่ใต้แสงไฟของสังคมและสื่อ อยากเน้นให้ทุกคนฟังตรงนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนะครับ นี่คือสัญญาณชัดเจนว่าประชาชนจำนวนมากกำลังพูดว่า เราไม่อยากมีพระราชา หรือเราต้องการอำนาจผู้บริหารที่ถูกตรวจสอบได้ ข้อคิดสำหรับผู้ชม ถึงเหตุการณ์นี้อยู่ที่สหรัฐ แต่ก็มีบทเรียนสำหรับทุกประเทศ เรื่องประชาธิปไตย เรื่องเสรีภาพ และเรื่องอำนาจที่ต้องถูกควบคุม ถ้าคุณอยู่ในประเทศไทยหรือเอเชีย ลองคิดดูว่าเสียงของประชาชน และระบบตรวจสอบอำนาจของคุณเป็นอย่างไร นี่คือโอกาสดีที่จะสะท้อนมุมมองการเมืองในประเทศของเราสำหรับผู้ชมทั่วไป ให้สังเกตต่อว่า การประท้วงจะดำเนินไปแบบสงบหรือไม่ ฝ่ายรัฐมีท่าทีอย่างไร และเหตุการณ์นี้จะมีผลต่อการเมืองและนโยบายอย่างไร สุดท้ายครับ ผมอยากให้ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วม คุณคิดยังไงกับเหตุการณ์ No Kings นี้ ในมุมคุณ Trump คือผู้ปกครองที่ใช้อำนาจเกินควร หรือเป็นนักปฏิรูปที่ถูกโจมตี คอมเมนต์ด้านล่างมาแลกเปลี่ยนกันเลยครับ หรือค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อน และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดข่าวใหญ่อีกครับ ฝากติดตามตอนหน้า เราจะเจาะลึกความเคลื่อนไหวและบทสรุปของม็อบ No Kings ต่อไป